สวัสดีค่ะทุกคนจำ EP ที่แล้วกันได้ไหมที่พี่ไอรินรีวิวบ้านนี้ข้างหน้าบ้าน วันนี้พี่ไอรินจะไปรีวิวบ้านข้างในบ้านกัน ไปดูกันเลย
My Friends and Family วันนี้ก็มาต่อกันที่ EP 2 ในรายการทัวร์ทัวร์ทัวร์ค่ะ ก็ต่อจาก EP ที่แล้วนะคะ ในช่วงทัวร์ทัวร์ทัวร์ก็ตอนนี้พี่ไอรินก็หายแบบปวดแขนแล้วก็เลยมาถ่ายคลิปได้นะคะ ก็จะมาต่อกันจำ EP ที่แล้วได้ไหมว่า เราถ่ายรีวิวหน้าบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปรีวิวกันในบ้านนะคะ แต่เราจะรีวิวแค่ข้างล่างนะคะ เพราะข้างบนเนี่ยเรารีวิวเราไม่อยากจะขึ้นไปนะคะ งั้นเราไปรีวิวกันเลยค่ะ ถ้าเข้าไปนะคะตรงนี้ทางซ้ายก็จะเป็นห้องนั่งที่นั่งเล่นนะคะ ทางซ้ายเป็นที่นั่งเล่น นี่ก็จะเป็นทีวี แล้วก็ทางขึ้นไปข้างบนก็เป็นบันได นี่เป็นห้องน้ำแยกแบบสองแบบนะคะ อันนี้ห้องครัว อันนี้ห้องอาบน้ำ อันนี้ห้องแบบห้องเข้าส้วมอะไรนี่ แล้วก็จะมีโต๊ะกินข้าว มีครบ ส่วนข้างบนก็จะเป็นห้องนอนนะคะ แล้วก็เป็นห้องแต่งตัว นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องของคุณยายพี่ไอรินนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะในบ้านพี่ไอริน ถ้าอยากจะให้เราไปทัวร์ที่ไหนอีกนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะ บ๊ายบาย